สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้แม่โอมาชวนทำยำถั่วพลูแบบว่ากุ้งแน่นๆเต็มๆเลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ไม่ใส่กะทินะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนแล้วก็ดูส่วนผสมไปพร้อมๆกันเลยนะคะอ่ะขั้นตอนแรกแม่โอตั้งน้ำเพื่อจะลวกถั่วพลูนะคะ ใส่น้ำตาลทรายไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะอ่ะแล้วก็เกลือป่นนะคะหนึ่งช้อนชานะคะ ใส่ลงไปนะเกลือป่นจะช่วยให้ถั่วของเราไม่ดำนะคะอ่ะแล้วก็ถั่วพลูนะคะ หั่นซอยให้เป็นชิ้นตามชอบนะคะนำไปลวกในน้ำเดือดนะคะอ่าลวกได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ พอเขาสุกพอเขาเขียวประมาณนี้นะคะ ตักขึ้นนะ ตักขึ้นแล้วนำไปน็อกในน้ำเย็นนะคะอ่าแบบนี้เนาะน็อกไว้สักพักหนึ่งนะคะ พอให้เขาคลายร้อนแล้วก็ตักขึ้นเลยนะคะอ่ะโอเค มาทำขั้นตอนต่อมานะคะ อันนี้แม่โอใส่น้ำมันไปสักประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ หรือสองช้อนโต๊ะแล้วแต่เอาที่สะดวกนะคะแล้วก็กุ้ง อันนี้เป็นกุ้งสดนะคะ แกะเปลือกเอาผ่าหลังเอาไส้ข้างหลังออกให้หมดเลยนะคะ แล้วก็ผัด นะผัดให้สุก พอกุ้งสุกเสร็จเรียบร้อยนะคะ ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นพักให้เหลือน้ำมันไว้นะคะนะตักเอาแต่กุ้งออกแล้วก็ให้เหลือน้ำมันไว้นะคะ เราตามต่อด้วยกระเทียมนะคะตำนะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ผัดกระเทียมให้หอมก่อนนะคะอ่าผัดผัดผัดไปแบบนี้แหละ แล้วทีนี้เราจะตามด้วยกุ้งสับอีกสามร้อยกรัมนะคะเห็นไหมกุ้งแบบจุกๆเน้นๆไปเลยนะคะ แบบนี้นะผัดให้สุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตักขึ้นนะคะ ตักขึ้นพักเลยเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราไปทำน้ำยำกันนะคะ น้ำยำอ่าส่วนผสมแรกแม่โอใส่เป็นน้ำตาลปี๊บลงไปนะคะสี่ช้อนโต๊ะไม่ชอบหวานสามารถลดปริมาณน้ำตาลลงได้นะคะโอเค ใส่น้ำตาลลงไปแล้วตามด้วยน้ำพริกเผานะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ อ่าใส่ลงไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้ำปลานะคะหกช้อนโต๊ะนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะอ่ะเพราะว่า ส่วนผสมอย่างอื่นเราเยอะนะคะ แล้วทีนี้เราก็จะคนส่วนผสมสามอย่างนี้นะคะ ให้เข้ากันนะคะ ให้น้ำพริกเผาแตกให้ละเอียดนะคะ แล้วทีนี้น้ำมะนาวนะคะหกช้อนโต๊ะนะคะ เอารสเปรี้ยวจี๊ดหน่อยนะคะ แล้วก็พริกซอยนะคะ สองช้อนโต๊ะนะคะทั้งพริกเขียวพริกแดงนะปนกันไปนะ คนให้เข้ากันเสร็จเรียบร้อย เพิ่มความมันให้กับ ยำของเราด้วยถั่วลิสงคั่วนะคะสองช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปคลุกเคล้าพอให้เข้ากันนะคะ และทีนี้อันนี้เป็นกุ้งสับที่เราผัดไว้เมื่อกี้นะคะนำไปใส่เลยนะนำลงใส่ในน้ำยำของเรานะคะคลุกเคล้าเลยนะคะ ตามด้วยถั่วพลูที่ลวกนะคะอ่าเห็นไหมถั่วพลูที่ลวกไว้เมื่อกี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมซอยนะคะอ่ะอันนี้แล้วแต่ความชอบแล้วแต่ปริมาณความชอบเลยนะอ่าใส่ลงไปนะคะอันนี้เป็นกุ้งนะคะ กุ้งที่ผัดไว้ตอนแรกเมื่อกี้นะคะ อ่ะทีนี้คลุกเคล้าเลยนะคะคลุกเคล้า ให้เข้ากันนะคะ แค่นี้ก็ได้แล้วยำถั่วพลูแบบว่า รสจัดๆเลยนะคะ กุ้งแบบจุกๆเน้นๆนะ ไม่ต้องใส่กะทินะคะ อ่า ก็จัดจานเสิร์ฟได้เลยนะคะ ทานคู่กับอาอะไรนะ ไข่ต้มนะ ไข่ยางมะตูมนะคะ อร่อยอร่อยนะคะ อาจจะทานเป็นกับข้าวก็ได้ หรือว่าจะทานเป็นกับแกล้มก็ได้นะคะ โอเค งั้นเดี๋ยวแม่โอจบคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ